สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ ในช่องพลอยใสรถสวยรีวิว ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พลอยใสด้วยนะคะสำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้นะคะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เช่นเคยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานคร วันนี้มาอัปเดตนะคะ รถอัลติสเข้าใหม่สีดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นตัวรุ่น 1.6G ด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น 1.6G นะคะ เป็นตัวขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับเครื่อง 1,600 เป็นรถปี 2018 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 119,000 โลเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์คันนี้ไม่เยอะเลยนะคะ รถคันนี้ไม่เคยตัดต่อกลับสีหรือดัดแปลงเครื่องยนต์มานะคะ พี่ๆสามารถตรวจสอบได้เลย ราคาตั้งขายนะคะ คันนี้อยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ คันนี้ 499,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 นะคะสำหรับรายได้นะคะ 17,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อได้เลยนะคะ คนเดียวไม่ต้องค้ำนะคะ คันนี้จัดยอดได้เต็มแน่นอนนะคะ สำหรับใครนะคะที่เครดิตดีอยู่แล้วนะคะ ก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วตอนนี้เรามีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันด้วยนะคะ มีโปรขับฟรี 90 วันกลับมาแล้วนะคะ ถ้าใครรอโปรนี้อยู่นะคะ ต้องห้ามพลาดเลย ถ้าสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาพลอยใสโดยตรงได้เลยที่เบอร์ 0811564065 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวอัลติสคันนี้กันเลยนะคะ ว่าเขาจะมีออปชันอะไรมาให้บ้างนะคะ สภาพภายนอกภายในเป็นยังไงนะคะเริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะโฉมนี้นะคะเป็นโฉม minor change เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 6กร112 กรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้ได้ป้ายทะเบียนเลข 3 ตัวนะคะ เลขสวยด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นป้ายนี้ไปเลย ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ ครอบด้วยโครเมียมสวยงาม สภาพหลอดไฟไม่แตกไม่ร้าวนะคะ เป็นไฟแท้เดิมโรงงานตัวรุ่นที่ minor change แล้วนะคะ จะมีในส่วนของตัวไฟ daylight มาให้ด้วยนะคะ เรียงกัน 4 ดวงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้าสีดำนะคะ ครอบยาวไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ผิวพรรณด้านข้างตัวรถนะคะ เรียบเนียนนะคะ เส้นคมกริบไม่มีรอยรักยิ้ม ไม่มีรอยเฉี่ยวชนมานะคะสำหรับคันนี้ ชุดกันชนด้านข้างนะคะ ก็แนบสนิทเลย มาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ เป็นของแท้เดิมตรงรุ่นเลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ได้เป็นยางปี 2022 ด้วยนะคะ เป็นยาง Bridgestone สภาพดอกยางนะคะ ยังแน่นๆอยู่สะพานยางลึกๆ ใช้ได้อีก 3-4 ปีเลย แล้วก็สภาพภายในนะคะโช้คอัพนะคะ ซุ้มล้อเนี่ยก็เป็นสภาพคงเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีการดัดแปลงโลโก้นี้มาครบนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกพร้อมเลย กระจกตัวรถนะคะ เป็นกระจกเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมา ด้ามจับประตูนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ถัดมาที่ด้านหลังกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ LED ไฟท้าย LED นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟทับทิมด้านล่างนะคะ โลโก้มาครบ เส้นโครเมียมนะคะ ตรงกลางตัดยาวมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ สัญลักษณ์ตัวรุ่นนะคะ Corolla Altis ตัว 6 1.6G นะคะ โลโก้คันนี้มาครบเลย ไม่ลอกไม่ดำนะคะ คันนี้จัดยอดได้เต็ม ใครที่รออยู่อัลติสสีดำนะคะ ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวไปดูด้านในกัน ตัวรุ่นนี้นะคะ ตรงแผงประตูของเขาเนี่ยจะมีระบบสัมผัสอยู่นะคะ เป็นระบบเซ็นเซอร์ตัวสัมผัสที่เราสามารถล็อกรถได้นะคะ แล้วก็ เพิ่มเติมในส่วนของตูเวลาเปิดรถหรือล็อกรถเนี่ยค่ะ ไม่ต้องใช้รีโมท รีโมทอยู่ใกล้ๆ เราสามารถ จับได้เลย แบบนี้ก็คือล็อก ตัวกระจกนะคะ ก็จะหมุนกลับนี้เลย อ่ะเปิดนะคะ แค่นี้ตัวกุญแจนะคะ เป็นกุญแจ keyless ด้วย เปิดดูข้างในเลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะ เป็นสีดำตัดกับสีครีมนะคะ แผงประตูนะคะ มีที่สำหรับเก็บของให้นะคะ ทั่วๆไป แล้วก็ ตรงนี้นะคะ เป็นระบบ central lock นะคะ ตัวที่พักแขนนะคะ เป็นเบาะหนังซึ่งไม่ขาดไม่ช้ำนะคะคันนี้ ภายในนะคะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ เป็น Push Start เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาแบบออโต้ ดวงแอร์นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้ พวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ สภาพพวงมาลัยอยู่ในสภาพใหม่เอี่ยมคงเดิมเลย แล้วก็คอนโซลด้านในนะคะ ใหม่สะอาดมากๆนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอชุดเครื่องเสียงนะคะ รองรับวิทยุ FM AM นะคะ ตัวระบบแอร์เป็นแอร์อนาล็อกแล้วก็เกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ มีที่สำหรับเก็บของให้นะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ ที่เก็บของอเนกประสงค์ต่างๆ วางแก้วน้ำได้ถึง 2 ใบเลย วางแก้วกาแฟได้ถึง 2 ใบ คันนี้จะได้เป็นมาเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ซึ่งสภาพเบาะอยู่ในสภาพที่ใหม่เอี่ยมเลย ไม่ขาดไม่ช้ำไม่ยบไม่ยับไม่เยินเลยนะคะสำหรับคันนี้ ไม่บอบไม่ช้ำเลย ได้รถสภาพใหม่สภาพดีแน่นอนพลอยใส warranty ให้นะคะ ส่วนเรื่องภายในนะคะ กว้างขวางนะคะ ภายในกว้างขวาง ใครที่ใช้ออติสอยู่นะคะ จะรู้กันดีเลย ใครที่เป็นสาวกออติสนะคะ ภายในเขากว้างขวาง คนส่วนใหญ่นะคะ นิยมนะคะนำไปทำรถแท็กซี่ แล้วก็ ขับไปใช้เองนะคะ ไปใช้เองก็ใช้งานได้สบาย เพราะว่าภายในมันกว้าง มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะ อยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวไปดูพื้นที่เก็บของด้านหลังกันนะคะ สภาพด้านหลังตัวกุญแจ keyless นะคะ ที่เขาให้มาอย่างนี้นะคะ สามารถเปิด ในส่วนของด้านท้ายได้นะคะ เพียงแค่เรากดค้างไว้ ตัวฝาท้ายเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมาเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ อย่างเช่นเคยนะคะ ที่หลาย ๆ คนรู้กันอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวอาร์ติสเนี่ย พื้นที่ด้านหลังเขาจะให้ความลึกนะคะ ซึ่งสามารถเก็บของได้เยอะพอสมควรเลย แล้วก็ด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัวชุดแม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือยางอะไหล่สำรองนะคะ มีให้ครบ รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ รอยเม็ดอาร์คเหมือนเดิมทุกจุดเลยนะคะ รถทุกคันต้องมีนะคะ รถเก๋งทุกคันต้องมีนะคะ อันนี้ ชัดเจนเลย แล้วก็ฝากระโปรงท้ายเนี่ยก็เป็นฝาท้ายแท้เดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีการไข ไม่มีการงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นรถปลดระวางนะคะปลดประจำการรถหน่วยงานนะคะ ซึ่งตัวรถหน่วยงานเนี่ยเขาจะเข้าศูนย์ตามรอบกำหนด ทุกเดือนนะคะ ทุกรอบที่ ต้องเข้าเช็คนะคะ จะไม่มีรถที่ชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของรอบๆคันนะคะ ของเจ้าอัลติสคันนี้ นะคะ ราคา 499,000 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ถูกใจโทรมาหาพลอยใสได้เลย เบอร์แปะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ มุมขวามือนะคะ หรือ add ไลน์นะคะ จิ้มลิงก์ไลน์หน้าใต้คลิปได้เลย นะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรขับฟรี 90 วันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลย บริษัทเราเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ เข้ามาไม่ได้นัดก็บอกว่ามาติดต่อหาเซลล์พลอยใสได้เลยนะคะเดี๋ยวพลอยใสดูแลให้ แล้วก็มีบริการนะคะ มีไฟแนนซ์นะคะ รองรับให้นะคะ มากกว่า 14 แห่งเลย มีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าอยู่ใกล้นะคะ ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาที่บริษัทนะคะ เรามีบริการวิ่งเซ็นให้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับอัลติสคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็รีบโทรเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวรถจะไม่อยู่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ